ก็ต่อครับ ครับมึง ให้อาหารไก่แบบ ไปไหนแล้ว มา ไป ทำไงนะครับ ก็ เก็บแบบ ที่เห็นผมมา อัพอย่างนี้ก็นี่ครับ วันนี้ผมมาแบบมีชีวิตเพราะ ผมเล่นแบบมีชีวิตนะครับเล่นแบบ ผมไม่เล่นมานานแล้วครับเล่นก่อนที่ผมจะเอามาลงอีกครับ โอเคครับงั้นผมเอาเลยครับ ครับครับ วันนี้จะทำอะไรดี เพิ่งทำเสร็จครับ ไก่ก็ยังไม่ออกไข่อีกสักฟองว่า โอ้เนาะ ไก่มันเลว ไม่ยอมออกไข่ เอ้ยเข้ามันนี่โอ้ย เข้าอีกเข้าอีกเข้ามันเอง เข้ามันเยอะ เข้ามันเยอะ จะได้ออกไข่เยอะๆโอ้ย จะได้ออกไข่เยอะเจ้ากินเยอะต้อง มันกินไปครับมันจะได้ออกไข่เยอะๆนะครับ ไม่ใช่มันอาจจะตายก่อนที่จะออกไข่เป็นไปได้นะเป็นไก่นะครับ โอ้โหครับมันกินไม่หยุดเลยครับ โอ้ my god ครับ ครับ รอให้หมดครับ
ไอ้หมู หมูเป็นไร ฮะ นอนได้แล้ว ฮะ ฮะ
เอ้ยขอโทษนะครับที่เงียบไปจักปัก skin พี่ฟิลลี่ ผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมใช้ skin พี่กะเพราแทน เราจะเสร็จว่าจะหมดแล้วจะหมดแล้วโอ้โหกินเยอะไปไหนวะ อิ่มมั้งแน่เลยไก่ โอ้โห หมดตูด กินเยอะมากครับมัน ผมบอกเลย มันกินเยอะมาก โอ้โหครับ ผมยอมแพ้เลยครับเอา ไม่เลย ถ้างั้นผมเผาไก่ดีไหม ผมน่าจะมีเนื้อ เอาไฟมาดีกว่า เผาเนื้อหมู อันไม้ดีกว่า รวย โอ้ยเผา รู้ไข่อีกฟองแล้วครับ ผมต้องเอาหมูออกแกะ นะ ผมจะไม่กิน ผมหายากมากนะครับรู้ไหมครับ หายากแค่ไหนผมทุบก็ทุบไม่ได้หรอกครับไม่น่าวางเลย สองสาม โห ชูก้า ชูก้าเราก็ไม่อยู่นี่หว่า พอมาได้เดียว มาช่วยกันนะ โอ้ยครับ ถ้าผมเงียบไปก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเค ทำพาย ทำพายครับไม่มีถามว่ามีเราก็ต้องนะ มีครับ ท้อง เอาฟักทองหาย วันนี้ปะ เอาไปไหนฟักทอง ไปมีฟักทองนี่ เฮ้ย ฟักทองไปไหนวะ อยู่กันเยอะเอานี่ มันจะตะกัดตา โอ้ย เดี๋ยวผมต้องเอาฟักทองไปปลูกแล้วนะ นี่ฟักทองน้อยมาก แบบแรกมืดแล้วใช่ไหม ก็มีวิธีเดียวที่ผมจะไป แล้วผมก็เห็นไก่มันเดินลงไป ข้างล่างเพราะ มันมีวิธีเดียวที่มันไม่ยอมขึ้น ครับ นี่ครับ มาแน่ มาแน่ มา
ใช่พี่แทนหรือเปล่า ใช่เลยเหมือนเลยเหมือนพี่แทนเลย
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อ่ะ
ร้องเป็นหมูเลย เอาเหรอ อย่ามาแกล้งน้องก่อนที่มันเกิดจัดการกัน
อ๋อเนี่ย พอฟังภาษาจีนออกไหม เธอลงไปแล้วเจ้าไก่ เธอลงมาละ ไก่เธอลงมาไม่ได้หรือไม่ อยากจะลงมาแล้วไหมฮะ เขาให้ระวังเจ้าละ ไม่ต้องตามแล้วไม่ต้องลง ไม่ให้ลง เจ้าอย่าลงมานะ ฉันจะกินฉันจะนอน เฮ้ย ถ้าผมเงียบๆไปก็ขอโทษจริงๆนะ เพราะผมตอนนี้ ทำเสียงอะไรมา นอกจากเสียงของผมนะ ก็ขอโทษจริงๆนะ อ๋อลืมเนื้อหมูไปแล้ว กินดิ ไม่ได้กินเนื้อหมูไม่ได้ เรามีเนื้อหมูน้อยอยู่ เก็บเนื้อหมู กินเนื้อวัว วัวเยอะ
บอกขนมเดี๋ยวดีอ่ะ
อร่อยอร่อย อร่อย โอ้ชุดก็ผมใช้สกินของพี่กะเพรา ลากเลย เคยอะไร ทั้ง งั้นเอาทางมาแล้วนะ รักหนุ่ม จากวัว มีวัว เราไม่ได้ใส่ชุดต่อไป แล้วผมใช้วัวตัวนั้นเป็น แต่ถ้าตัวอื่นฆ่าหมดนะ อ๋อไม่ได้ มันระเบิดเลย มันระเบิดเลย เดอร์แมนทำแล้วระเบิด ระเบิดปิวเลย ใช้ได้แล้ว ครบแล้ว เติมร้องไห้หรือเติมมาร้องไห้หรือว่าปากเป็ดมันร้องวะ โอเค เริ่มขึ้นแล้วครับ
ว่า
ไปแล้ว มานะป้าจะกดอีกแล้ว เป็นกับ บันเกิด
มันไม่ออกไปห้องนู้นอัดคนเดียวอะอัดตรงนี้เสียงก็ดังอยู่ก็เต็มหรอกก็แค่นั้นเอง
โอ้โห ไม่ไหวจริงๆนะ โอ้ยอะไรมาบ้าน มันมาได้ไงนะโอ้โห ไม่ใช่ โอ้ย โอ้ไก่หายไปแล้ว อีกแล้วอ่ะไก่กาคนนี้โอ้ยโอ้ย โอ้ไข่แล้ว ไข่เยอะ นอนนะ เอากินนอนทุกคน นอน นอนครบแล้ว มันเกิดไม่เอาเลย โอ้ไม่เกิดวะ ไม่ มันทำอะไรไป ไม่ ศพเจ้านะ ทำไม่ได้นะ เขาจะไม่กินเจ้านะ ก็ฝังศพเจ้า ไม่นะเขาจะฝังศพเจ้า เราไม่เข้าอ่ะ ศพ อืม อืม เอาไม่ก่อน อืม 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 อยู่ได้ไม่ถึง 1 วันเลยอ่ะ ตายแล้ว ไม่นะ ยิงปืนเราผมคลิปเป็นเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย